นะครับศาสดาไม่ได้เป็นผู้พิพากษา พระเจ้าต่างหากที่เป็นเจ้าของนรกสวรรค์จะเป็นผู้พิพากษา นะครับคนดีก็จะได้เข้าสวรรค์คนชั่วก็จะต้องลงนรกนี่คือความยุติธรรม นะครับเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธ นะครับเชื่อในโลกสวรรค์ ถ้าเชื่อในโลกเชื่อสวรรค์แล้วเนี่ยถามว่าเชื่อในพระเจ้าไหมต้องมีพระเจ้าโดยปริยาย นะครับแล้วสวรรค์นรกเป็นของใคร ลองถามพระดูพระก็อ้ำอึ้งอยู่เหมือนกัน นะครับพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเจ้าของนรกเจ้าของสวรรค์แต่พระพุทธพระพุทธเจ้ามาชี้ทางว่าทางเนี้ยไปสวรรค์เราก็เดินตาม เพราะนั้นเอง นะครับบรรดานบีทั้งหลายก็เป็นผู้บอกทางที่จะไปสวรรค์และชี้ทางด้วยว่าทางไหนจะไปนรกมนุษย์ก็เลือกเอาแล้วกัน นะครับอันนี้พอหลายคนนี่ไม่เชื่อพอไม่เชื่อพฤติกรรมมันก็เปลี่ยนเพราะพฤติกรรมของมนุษย์มันถูกกำหนดด้วยความเชื่อ ถ้าเชื่อว่าโลกหน้าไม่มีการสอบสวนไม่มี มนุษย์ก็คิดว่าตายแล้วก็จบเพราะฉะนั้นก็จะใช้ชีวิตบนโลกนี้อย่างเมามัน สมัยก่อนเวลานบีมาสอนนะครับคนหัวเราะเยาะมีด้วยเหรอมนุษย์จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับเยาะเย้ยยังไม่พอนะครับบางคนเนี่ยกอบเอาฝุ่นดินขึ้นมาแล้วเป่าใส่หน้านบีอ่ะบางคนก็เอากระดูกผุๆบี้ในมือแล้วก็ปาใส่หน้านบีเป็นการ เยาะเย้ยถากถาง ท่านนบีก็อธิบายโดยอุปมานะครับว่า อุปมาของการฟื้นคืนชีพหลังความตายเหมือนกับทะเลทรายที่แห้งแล้ง เราไม่เห็นพืชพันธุ์ใดๆโผล่ขึ้นมาเลยก็นึกว่าไม่มีอะไรแล้วแต่พอฝนตกลงมาจากฟ้าฟ้าดินฉ่ำน้ำชุ่มได้สักพักหนึ่งก็จะมีต้นอ่อนจาก งอกขึ้นมาบนพื้นดินแล้วก็เติบโตขึ้นแมลงก็เข้ามาสัตว์กินแมลงก็เข้ามาอุปมาของการฟื้นคืนชีพหลังความตายก็ประการฉะนี้แหละ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ เมล็ดอินทผลัมแข็งอย่างกับหิน พระพุทธเจ้าปริมันออกมาให้เจริญเติบโตเป็นลำต้นผลิดอกออกใบให้ผลทำไมพระเจ้าจะทำให้มนุษย์ฟื้นคืนชีพอีกครั้งไม่ได้ นะครับพระองค์ถามมนุษย์ในคัมภีร์กุรอานว่าตัวเจ้า ก็เป็นแค่ตัวสเปิร์มในน้ำอสุจิที่น่ารังเกียจ และเราได้ทำให้เจ้าเนี่ยเติบโตในครรภ์มารดาคลอดออกมาเป็นตัวเป็นตน จนกระทั่งเติบโตแล้วก็ตายแล้วมันยากนักหรือที่เราจะทำให้สู่เจ้าฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง จะเชื่อก็ เชื่อจะไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่เชื่อในเรื่องการฟื้นคืนชีพหลังความตายพฤติกรรมของมนุษย์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเชื่อก็จะเป็น อีกแบบหนึ่ง นะครับถ้าหากว่าใครไม่เชื่อในเรื่องชีวิต หลังความตาย มนุษย์คนนั้นก็จะเป็นเสมือนกับปลาโง่ในนิทานอินเดียเรื่องหนึ่งที่เขาเล่าให้ลูกหลานฟังนะครับว่ามีหนองน้ำแห่งหนึ่ง ฝูงปลาแหวกว่ายกันอยู่มากมาย วันหนึ่งเนี่ยมันมีไส้เดือนเกี่ยวเบ็ดหย่อนลงมา ฝูงปลาในว่ายกูกันเข้าไปหมายจะงับเหยื่อ ปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหนองน้ำนั้นมานานแต่นิทานไม่ได้บอกว่าเป็นปลาเก๋าหรือเปล่านะ ไอ้ปลาใหญ่ตัวเนี้ยนะครับบอกว่าไอ้ไอ้ลูกหลานไอ้อย่างงับเหยื่อ เพราะถ้าหากว่าเองงับเหยื่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเบ็ดเหล็กแหลมๆเนี่ยเกี่ยวปากเองและเขาก็จะดึงเองเนี่ย ขึ้นไปอีกโลกหนึ่งซึ่งไม่มีน้ำ พอไปถึงโลกนั้นแล้วเขาก็จะทุบหัวกระบาลเองแล้วก็คอเกล็ดตัดคีบตัดหางผ่าท้องเอาไส้เองออก เท่านั้นยังไม่พอเขาจะเอาเองเนี่ยหย่อนลงไปในกระทะร้อนๆที่มีน้ำมันเดือดๆปลาวัยรุ่นจิโกขาโจหลายตัวหัวเราะเยาะมีด้วยนะลุง ฉันเกิดมาว่ายน้ำปอมแปมฉันไม่เคยเห็นนะโลกที่ไม่มีน้ำด้วยความที่ไม่เชื่อเพราะตามองไม่เห็น นะครับก็งับเหยื่อ ติดเบ็ดถูกกระตุกขึ้นพ้นน้ำ เพิ่งจะรู้ทันทีว่าอ๋อโลกที่ไม่มีน้ำเนี่ยมีอยู่ แต่พอไปถึงโลกนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ปลาตัวใหญ่กล่าวไว้ทุกประการกลับมาไม่ได้แล้ว ก็ฝากนิทานเรื่องนี้เอาไว้นะครับ กินอาหารปลาเมนูคราวหน้า นะครับก็นึกถึงนิทานเรื่องนี้แล้วก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าจะเป็นปลาตัวไหนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่านนบีก็จะสอนเรื่องของกฎกำหนดสภาวะ กฎกำหนดสภาวะหมายถึงกฎที่พระพุทธเจ้าได้กำหนดเอาไว้ให้แก่มนุษย์ทุกคน นะครับเหมือนกับพระองค์เขียนมาเรียบร้อยแล้ว นะครับว่าทุกคน เกิดมาเนี่ย ไม่ผู้หญิงก็ผู้ชาย เราเลือกไม่ได้ นะครับเพราะเรากำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะได้รับปัจจัยมากน้อยแค่ไหน บางคนทำแทบตายไม่ได้ นะครับเพราะว่าพระเจ้ากำหนดไว้แค่นี้ละ นะครับความรู้ความสามารถของแต่ละคนไม่เท่ากัน พระองค์จะให้มนุษย์ทุกคนหน้าตาเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเท่ากันก็ทำได้ เหมือนกับที่พระองค์ทำให้หมีแพนด้ากับหมาแพนดี้เหมือนกัน แต่พระองค์ไม่ทำ เพราะถ้ามนุษย์ทุกคนเหมือนกันหมดนะครับไม่มีความแตกต่างเรื่องความรู้ความสามารถ นะครับสังคมมันก็ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยกันก็เป็นไปด้วยไม่ได้ นะครับดังนั้นจึงต้องมีคนหนึ่งมีส่วนขาดมีส่วนเกินให้เป็นเสมือนกับฟันเฟืองนะครับที่จะมาลงล็อกเข้าด้วยกันแล้วก็เป็นกลไกขับเคลื่อนสังคมไปด้วยกัน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าได้กำหนดเอาไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเราพอใจในสิ่งที่พระเจ้าประทานแก่เรา เท่านี้เราก็มีความสุข ถ้าหากว่าเราไม่พอใจในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่เราเราก็ไม่มีความสุขละ ยกตัวอย่างง่ายๆเช้าตื่นมาแปรงฟันแล้วก็ดูหน้ากระจกมองหน้าตัวเองน้อยอกน้อยใจทำไมหน้าเราไม่เหมือนพี่สี่เหลี่ยม แค่นี้เราก็เริ่มเป็นทุกข์ละ เริ่มคิดละ เห็นไหมฮะเพราะนั้นถ้ายอมรับสักอย่างก็เออก็หูตาจมูกปากก็ยังครบเนี่ย เห็นไหมฮะอ่าเราก็พอใจก็มีความสุข ครับ คำสอนของพระเจ้าที่ประทานให้แก่นบีในปัจจุบันนี้นบีไม่มีชีวิตละ นะครับและพระเจ้าก็ไปไปหามนุษย์แต่ละคนโดยตรงถ้าเราอยากจะรู้คำสอนของพระองค์เราก็ไปดูได้ในคัมภีร์ ครับซึ่งเป็นบันทึกคำพูดของพระเจ้าที่ให้แก่นบี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยประกอบขึ้นเป็น หลัก ศรัทธา หกประการ ที่มุสลิมต้องมีประจำใจ ขาดข้อหนึ่งไม่ได้หรือว่าปฏิเสธข้อหนึ่งข้อใดไม่ได้ ถ้าปฏิเสธข้อหนึ่งข้อใดก็ถือว่าปฏิเสธหมดแล้วก็พ้นจากการเป็นมุสลิมไปโดยทันที นะครับถ้าหากว่าเราบอกเราเชื่อพระเจ้าแต่เราไม่เชื่อในเรื่องการฟื้นคืนชีพนั่นแหละคือไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าคอยบันทึกความดีและคอยตัดสินเราในโลกหน้า ถ้าเราไม่เชื่อในนบีก็หมายความว่าเราไม่เชื่อพระเจ้าเหมือนกันเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าหากเชื่อฉันก็ต้องเชื่อนบีเพราะฉันส่งนบีให้นำคำพูดของฉันมา เชื่อนบีเท่ากับเชื่อฉันและถ้าเชื่อฉันก็ต้องเชื่อในนบี โดยปริยาย นะครับ ความเชื่อในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าหลักศรัทธาหกประการ นะครับ แต่ว่าความศรัทธาเนี่ย มันเป็นความรู้สึก ที่อยู่ภายในใจไม่มีใครมองเห็น เหมือนกับอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างที่มนุษย์มีต่อใครบางคนเช่น เรารักใครสักคนหนึ่ง มีความรักอยู่ในใจ แต่ก็ได้แต่มองเขาแล้วก็เลียปากอยู่นั่น แลบลิ้นเลียปาก เวลาเขามองเราเนี่ยเขาจะคิดอย่างไรเขาเขาคงจะคิดว่าไอ้นี่มองเราแล้วแลบลิ้นเลียปากนี่มันหื่นหรือเปล่า จริงไหมฮะ เพราะนั้นถ้ามีความในใจอะไรมีปากไว้ทำไมล่ะเขาบอกออกมาสิผมชอบคุณผมรักคุณ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับถ้าหากว่าเรามีความศรัทธาศึกษาแล้วเออ หลักศรัทธานี่มันไม่ได้เสียหายอะไรนี่มีเอาไว้ยึดเหนี่ยวในชีวิตมีไปก็ไม่ได้ขาดทุนไม่มีต่างหากที่ขาดทุนแล้วคุณอยากจะเป็นมุสลิม เมื่ออยากจะเป็นมุสลิมอ่าคุณก็บอกกับพระเจ้า นะครับบอกกับพระเจ้ามาเลยนะครับโดยการกล่าวคำปฏิญาณ นะครับ กล่าวคำปฏิญาณ กล่าวคำปฏิญาณตนกล่าวคำปฏิญาณตนว่าข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ หากกล่าวเป็นภาษาอาหรับได้ก็ดีคือกล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ใครที่กล่าวคำปฏิญาณตนตรงนี้นะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจในหลักศรัทธาหกประการเนี่ย โชคดี โชคดีมากๆโชคดีจนผมอิจฉามุสลิมโดยต้องอิจฉา เพราะอะไรครับที่โชคดี อัลลอฮ์ได้สัญญาเอาไว้ในคัมภีร์กุรอานว่า ใครผู้ใดที่กล่าวคำปฏิญาณตนด้วยความบริสุทธิ์ใจในหลักศรัทธาหกประการนี้ พระองค์อภัยบาปในอดีตให้หมดแล้วเริ่มต้นชีวิตที่สะอาดกันใหม่ ไม่เรียกว่าโชคดีแล้วจะเรียกว่าอะไร เพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับมันก็ทำบาป